ครับวันนี้ก็มาหลงอยู่ในห้างนะครับ มาเที่ยวงานบางกอกแต่ว่า <laughs> ได้
บางกอกอะไรบางกอกอะไรอ่านนี่อ่านนี่เราขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไป อ่าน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 เลยอ่านเลย
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดับวันนี้มาลงอยู่ในห้างครับ
มาลงอยู่ในห้างครับ
มาเที่ยวงาน
มาเที่ยวงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลโชว์นะครับ
งาน
เป็นงานแข่งขันชิงแชมป์ผมนะครับ แล้วก็ มีแต่งหน้ามีเกล้าผมนะครับ
อ่า
หลากหลายรายการครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็ดูบรรยากาศข้างใน
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันนะครับผมนี่ทีมงานนะครับเดี๋ยวมีสองคนนะครับผมบ๊ายบาย
ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะครับการลงทะเบียน อ๋อ
แรงแล้วก็เหมาะสมครับผมหรือว่าช่างประเภทไหนที่ควรจะใช้ตัว Super Hammer ครับผม ซึ่งความแรงของเขาทั้งสองตัวเนี่ย แรงพอๆกันเลย แต่ว่ามีความแตกต่างก็ที่ตรงที่ฟันส่วนด้านล่างนั่นเองนะครับผมฟันด้านล่างของ Legend เนี่ยที่ ตัดปุ๊บเล็กแล้วก็ยาวกว่าเดิม การตัดเนี่ยให้
ดูนะครับโอ้โหสาวๆเพียบครับ สาวเพียบครับคนเพียบเลยวันนี้ครับ
ทั่วไปเขาพูดอย่างนี้เลยไม่มีอะไรมากกลุ่มปรับระดับได้สามกลุ่ม ขอเพิ่มสุด
ร้อนสุด
ปรับลมธรรมดาอ่ะขนาดลมเบาสุด
เลิศมาก
อ่า work เลยแค่พูดเลยก็รู้สึก
เลิศจริง
work ต้องดู
ที่สำคัญสีไม่หลุดด้วย
ต้องพิสูจน์ค่ะ โอ้นี่เรื่องจริง
เรื่องจริงนะเพราะว่าเราอะทำพวกสีสว่างโทนบลอนด์โทนหมดเยอะ
อ่า ใช่ค่ะ
ดังนั้นความร้อนสำคัญมากใช่ไหมน้องแพร
สำคัญมากค่ะเพราะว่าบางทีเราใช้ลมร้อนความเคยชินของช่างทำผมทั่วไปนะคะเราจะเน้นร้อนและแรงอ่าจี้ทีไม่ใช่แค่ผมเสียแป้งยังเสีย
ที่ ใช่ถูกต้อง
โอ้โหแค่นั้น
แล้วสีก็หลุดทำสีมาเป็นเจ็ดแปดชั่วโมง
อ่าฮะ
สีหลุด
เจ็ดแปดพันลูกค้ารู้สึกยังไงคะโอ้สีหลุดเพราะแค่เป่าผมเฉยๆ
สีหลุด ใช่
อ่าเป็นข้อเสียเลยค่ะของการใช้ไดร์ที่มีความร้อนที่ไม่เสถียรและแรงลมที่ไม่เสถียร
ใช่
อ่าตัวนี้เสถียรยังไงจริงๆแล้วถ้าอยาก professional เขาใช้กัน
นี่หรือนี่หรือคือมืออาชีพคนไหนที่เป็น
อุ๊ย อุ๊ย
professional
อ่าทำไมถึงทำไมถึงเป็นการ ย้อนกลับคนค่ะว่า professional ต้องใช้
อ่า
นั้นแค่จะบอกเลยค่ะ และแนะนำจัดเต็มหนึ่งนำเข้ามามันต้องเป็นของ
แต่ นะคะก็จะใช้แค่ แต่เราจะคอยคัดให้เพื่อย่อยเอาเนื้อผมด้านในออกโดยที่เราไม่เก็บความยาวออกแล้วเราก็ต้องใช้ วาง
ร้อยท่านแรกนะครับ จับจองได้เลย
ก็ทางด้านนี้นะคะก็มีพี่บิลลี่อยู่นะคะใครอยากถ่ายรูปกับพี่บิลลี่ก็แวะมาได้นะคะ
มีของแถมนะครับ มี อ่า ชิลด้านะครับตัวตัวใหม่นะ จะมีของแถมเบอร์ถึงหกเบอร์เลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีกรอบแถมให้ด้วยนะครับ เห็นไหม แปรงปัดนะครับ
ขออนุญาตแทรกตัวเข้าไปอยู่โดนผู้ชายนิดนึง
น่าสนใจนะ กระทัดรัดได้เลยนะครับ
ใครเป็นคนทำ
ดูเก๋
เดี๋ยวช่างภาพมาแล้วนะคะที่ใช้ขออนุญาตกลับสู่ภูมิลำเนาที่คนมา ที่เปิดแล้วขอให้คนต่อ
ครับทีนี้มีตั้งแต่นะครับ
ใช้ก็มาครับ
พี่ตูนก็เปลี่ยนได้เลย มาอย่างยาวนานนะครับในการบูชาพระหรือแม้แต่กลีบบัวรากเกสรก็ยังนำถูกมาใช้ประกอบอาหารหรือเครื่องดื่มดับร้อนได้นะครับและด้วยความที่บัวราชินีนะครับมีประโยชน์มากมายครับผมจึงอยากจะหยิบเอาสีของกลีบใบบัวหลวงราชินีนะครับที่มีลักษณะเด่นนะครับของกลีบมาหลากสีหรือว่ารังสรรค์นะครับบนหัวของนางแบบนั่นเองครับโดยแรงบันดาลใจนะครับของผมในวันนี้ครับหวังเพียงแค่เปลี่ยนให้ผู้หญิงคนใดคนหนึ่งให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
เดินคู่ออกมาเลย คณะกรรมการอาจจะแยกไม่ออกนะครับว่าคนไหนนางแบบคนไหนช่างนางแบบบางท่านเออไม่ใช่ช่างบางท่านอาจจะต้องเผาๆลงนิดนึงนะครับบางทีอาจจะเยอะกว่าแบบ
นะ
อ่าตามจุดเลยครับตามจุดเลย
ตั้งใจ
ช่างอย่าโพสเยอะนะครับเดี๋ยวเขาไม่รู้นะว่าใครเป็นแบบผมไม่รู้ด้วยนะเขาให้คะแนนผิดผมไม่รู้ด้วยนะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกท่านนะครับได้รังสรรค์นะครับ มานั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับธีมนี้ก็คือ The Idol นั่นเองฮะ
ให้ทุกท่าน
มั่นใจนะกรรมการ
จริงๆแล้วนะครับโชว์สวยๆเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ใช่ฝีมือของเราสองคน
ใช่ฮะ
แต่มีผู้อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นการทำการตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมซิลด้าผ่านพวกเขาไม่ได้ขอเสียงปรบมือทีมซิลด้าน้องออฟน้อง
ใช่ครับ
จริงๆ คือตัวนี้เป็นฟัน fade ซึ่ง หน้าฟันเนี่ยบางมากใช้ fade ได้ดีมากนะครับ ตัวนี้จากที่ลองมาในตระกูลของแกมมาพัทเนี่ย ตัวนี้เหมาะกับการ fade มาก น้ำหนักเบานะฮะแล้วก็รอบมอเตอร์ อันนี้จำไม่ได้แต่แรงและขึ้นทรงได้ดีมากเดี๋ยวผมจะขึ้นทรงแบบเร็วๆแล้วก็เฟดแบบเร็วๆให้ดูนะฮะ ครับผมแข็งและหนาเราไถแบบไม่มีสะดุดเลย
ตัดได้ดีขึ้น smooth ขึ้น
สำคัญมากนะครับปัตเตอร์เลียนเนี่ยคือตัวที่เราจะใช้ทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกปัตเตอร์เลียนที่ดีมีคุณภาพเนี่ยจะทำให้งานเราทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นครับ
Fade นะครับส่วนตรงนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่สองนะครับไดร์ผมมาแห้งแล้วก็มาทำงานในส่วนด้านข้างใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ตัดทรงอะไรครับ
แต่จริงๆมันก็ได้หลายทรงเนาะเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับจริงๆจะได้ได้หลายทรงมันพลิกได้หลายทรงเลยจะเป็น freestyle mullet ก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเราจะเป็น modern mullet นะครับผม เออมันก็มีพื้นฐานมาจากเดียวกันแต่ถือว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเทคนิคของ Wow Educator เนาะในการใช้แบตเตอรี่ขึ้นงานจบงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การใช้ grooming การไดร์ผม
พอมันเกิดปัญหาเนี่ยเราสามารถรู้แล้วว่าบริเวณไหน บริเวณที่เรากำลังจะแก้เนี่ยเราได้ใช้ ฟันรองเบอร์ไหนใช้วิธีเปิดหรือปิดฟันณบริเวณนั้นเราสามารถแก้ได้ตรงจุดแล้วก็ใช้ ขนาดความยาวที่เรากำลังตัดได้ตรง มันก็จะได้งานที่เนียบที่สวยงามไล่ระดับได้
อ่าจะเป็น อ่าขอบ ใช่ไหมครับใช่ไหมตัดขอบใช่ไหม ขอบขอบนะครับขอบเฟดนะครับขอบเฟด